สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในวันนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระความบันเทิง จากหลากหลายเรื่องราวสุดพิเศษที่เราคัดสรรมาเหมือนเช่นเคยค่ะ พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคมต่างๆนะคะสำหรับไฮไลท์ในวันนี้มีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. I can't seem to control it, no.
เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ใหม่ Isuzu Mu X
The way you make
Focus On ในครั้งนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ระดาและคุณเล็กกรกนก จะพาเราไปพบกับบุคคลใดที่ประสบความสำเร็จและมีไลฟ์สไตล์ที่น่าติดตามนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Focus On ค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย Isuzu Mu X
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
Focus On ประจำสัปดาห์นี้นะคะ พิเศษมาก ๆ เพราะว่าเรามากันไกลถึงพัทยาเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะเรามางานมหกรรมโชว์เรือนานาชาติค่ะ
ค่ะ หรือ Ocean Marina พัทยา Boat Show ครั้งที่ สาม นะคะ
ค่ะ แต่จะมีกิจกรรมมากมายแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะแยะนะคะเรียกว่าเดี๋ยวเราไปพบกันดีกว่าค่ะ
ไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่กับคุณสุภัทราอังควินิตวงศ์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Ocean Property จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ก่อนอื่นต้องบอกเลยที่เราเดินลงมาในวันนี้เนี่ยตื่นเต้นหวือหวากันไปหมดเลยกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ บรรยากาศดูสวยงามมาถึงพัทยาเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอยากให้ช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ถึงรายละเอียดงานในปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็งาน Ocean Marina พัทยา Boat Show เนี่ยนะคะ เราจัดเป็นปีที่ สาม นะคะปีนี้เราก็รู้สึกได้รับการตอบรับในในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้ประกอบการเนี่ยมาร่วมงานมากขึ้น แล้วก็คาดหวังว่าจะมีคนมาเที่ยวงานมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะ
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 แล้วเออในงานในวันนี้ที่เห็นเรือยอชต์นะคะคุณผู้ชมจอดอยู่เยอะแยะไปหมดเลยไม่ทราบมีทั้งหมดกี่กี่ลำคะที่มาร่วมงาน
ปีนี้มาร่วมงานก็ประมาณ สิบหก ลำนะคะ จากหลายแบรนด์ดังนำทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Princess นะคะ Azimut แล้วก็ Cranchi Beneteau แล้วก็ Simpson Marine แล้วก็จะมีเรือลำใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบคุณขิมได้เห็นบ้างหรือยังนะคะ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันต้องเดี๋ยวเราต้องขอใช่ต้องขอไปเดินดูบรรยากาศน่าสนใจมากๆเลยหวือหวาขนาดนี้อยากทราบ
เดี๋ยวจะได้มี เดินดูรอบๆงานค่ะ
ค่ะ
มูลค่าของเรือที่ทั้งหมดที่มารวมกันในปีนี้ค่ะ
โอ้ถ้ามูลค่าของรวมที่มา ก็ก็น่าจะเป็นเกือบพันล้านได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือมูลค่าที่เนื่องจากว่าปีนี้เรามีเรือพิเศษคือลำใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีสองลำที่โดดเด่นนะคะ ก็จะมี Heliotrope เนี่ยก็จะเป็นเรือยอชต์หรูลำแรกของโลกนะคะ ที่สร้างด้วยเป็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
อืมพลังงานโซลาร์เซลล์นั่นเอง
ประหยัดพลังงานด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
มีมีแผงอยู่บนบนเรืออย่างเงี้ยนะคะ
อืมน่าสนใจมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็แล้วเรือลำนี้นะคะ ก็สร้างในเมืองเมืองไทยด้วยนะคะ เป็นความภูมิใจของคนไทยด้วย แต่ว่าจริงๆก็คือเป็นต่างชาติเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นโน้ตฮาวของเขา
ค่ะ
แต่ก็ใช้แรงงานฝีมือคนไทย
ค่ะ
ก็อยู่ในสร้างอยู่ในอู่ต่อเรือในในบริเวณของ Ocean Marina เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราทราบมาว่าเรือลำนี้ได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศถึงประเทศฝรั่งเศสที่เมือง
ใช่ใช่ค่ะ
คานส์ยอชต์โชว์เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาเขาไปร่วมงานยอชต์โชว์ที่คานนะคะ แล้วก็เพิ่งเดินทางแล่นกลับมาก่อนงาน
ค่ะ ค่ะเมื่อเดือนกันยาที่ผ่าน
อืมเพื่อ
ค่ะ
มา
เพื่อ
ก่อน
ค่ะ
งานเพื่องานในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
งานโบ๊ทโชว์ ใช่
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็นั่นก็คือไฮไลท์นะคะที่แล้วยังมีอีกไฮไลท์ที่น่าสนใจในปีนี้
มี มีอีกลำหนึ่งนะคะในงานนี้ที่ใหญ่มากเนี่ยก็จะเป็นชื่อว่าพัสรานะคะ ก็ประมาณ
ค่ะ
ยาวขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าฟุตนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวถ้าเผื่อมี
ถือว่าเป็นซูเปอร์ยอชท์
ค่ะเผื่อมี
ค่ะ
อืม
โอกาสเผื่อคุณเล็กคุณขิมจะได้ลองแวะดูนะ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องไป
ค่ะ
คะ
เยี่ยมชมกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ มูลค่าลำเดียวก็เกือบสองร้อยล้านแล้วอะค่ะ
อืมหวือหวามากๆแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะวันนี้นอกจากเรือยอชต์หรูหราที่เราเห็นกันแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นๆมีอย่างอื่นมาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะก็ไฮไลท์ของงานเลยนะคะ ก็มีในเมื่อชื่องานก็เรียกว่า Ocean Marina พัทยา Boat Show ใช่ไหมคะก็เลยต้องมี
ค่ะ
boat ให้ได้สัมผัส Yachting Lifestyle คือทางบริษัทเราหรือโครงการเนี่ยทาง
ค่ะ
Ocean Marina ก็ได้จัดให้ทุกคนที่มาในงานเนี่ยได้มีโอกาสไปล่องเรือยอชต์ฟรีนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
จะได้สัมผัสกับบรรยากาศในการล่องเรือยอชต์ว่าไลฟ์สไตล์อย่างนี้
ค่ะ
ใช
เป็นยังไง
่
ใช
บ้างนะคะ
เผื่อผู้ใดติดใจนะคะก็
่ ก็ได้แวะมาซื้อเรือต่อ
หรือ
ใช่ไหมคะ
ได้ใช่
ชาร์เตอร์เรือกันได้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากเป็นครั้งที่สามแล้วเนี่ยเราก็อยากทราบกันนะคะคุณผู้ชมว่าจุดประสงค์ในการจัดงานเนี่ยเพื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะจุดประสงค์ของการจัดงานนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องการที่จะโปรโมทเมืองพัทยาใช่ไหมคะให้ทุกคนไม่ว่าจะคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยได้รู้ว่าเมืองพัทยาเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีศักยภาพ
ค่ะ
สามารถที่จะเป็นศูนย์กลางการเล่นเรือใบได้ การเล่นการท่องเที่ยวทางทะเลได้ การทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือครบวงจรได้
ค่ะ
ไม่ได้เห็นแต่ว่าพัทยาจะเป็นมุมมองเฉพาะเมืองท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
นี่คือจุดประสงค์สำคัญอันหนึ่งที่เราต้องการที่จะโปรโมทเมืองพัทยา
ค่ะ
แล้วอีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือว่าเราต้องการเนื่องจากว่าเราเป็น Ocean Marina เราเป็น Marina ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ในปัจจุบัน เราก็ต้องการที่จะทำให้คนเนี่ยได้รู้จัก เรามากขึ้นเป็นความภูมิใจอันหนึ่งว่าประเทศไทยเราเนี่ยสามารถมีมารีนาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ผลต่อเนื่องว่าเป็นการต่อยอดทางธุรกิจผู้ประกอบการเกี่ยวกับธุรกิจเรือทั้งหมดเนี่ยจะได้มีเวทีที่ได้มาเจอกันทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะคนขายเรือเองหรือคนที่อยากจะได้เรือก็ไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยครบหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ครบ
เลยค่ะ
ก็เหมือนครบวงจรนะ
วงจร ค่ะ
ใช่
คะเป็น community ที่
เป็นเป็นเป็นแฟร์ที่ใหญ่ค่ะ
ใช่และสถานที่เนี้ยนอกจากจะเป็นเอ่อเรื่องเรือแล้วก็ยังมีทั้งคอนโดมิเนียมอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะในโครงการเองเนี่ยเราก็มีคอนโดนะคะชื่อ Ocean Portofino ที่มียังขายอยู่สำหรับคนเล่นเรือเนี่ยจะเหมาะมากเลยเพราะว่ามีเรือจอดอยู่หน้าบ้านตัวเองนั่งมองเรือด้วยความภาคภูมิใจได้ทุกวันเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็กิจกรรมยังไม่มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกันในเบรกหน้าค่ะ
พบกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมมากันอย่างนี้แล้วนะคะเราก็อยู่กับคุณเล็กซึ่งคุณเล็กเนี่ยทางมีธุรกิจที่นำเข้า เป็นผู้แทนจำหน่ายเรือ Princess ของ Southeast Asia
ใช่ค่ะ บริษัทเราเนี่ยนำเข้านะคะ แล้วก็จำหน่ายแล้วเราก็มีให้เช่า charter ค่ะ แบรนด์ชื่อ Princess มาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งมีมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะโอกาสนี้คุณเล็กก็มีเรือของทาง Princess เนี่ยมาโชว์แล้วก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังอีกสามลำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างลำแรกนี่คือเป็นรุ่น V Sport นะคะ จะสังเกตได้ว่าเรือยอชต์เนี่ยจะมีทั้ง หลายประเภท อย่าง V Sport คือเหมือนเป็นรถเปิดประทุน สามารถเปิดประทุนได้
อื
แล้วก็จะเป็นแนว
ม
sporty หน่อย
ดูคล่องแคล่วใช่ไหมคะ
เหมาะสำหรับคนที่ ชอบความเร็ว วิ่งได้เร็ว แล้วก็ speed ได้เร็ว อย่างลำนี้คือเป็น V สามสิบเก้า สามสิบเก้า คือ สามสิบเก้า ฟุตนั่นเอง นั่นคือพูดถึงความยาวของเรือค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยอ๋ออย่างลำนี้ก็จะไม่มีห้องพักข้างใน
มีห้องพักข้างในค่ะ มีสองห้องนอน แล้วก็มีห้องครัว
ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำด้วยแต่ว่าหลังคานี่คือจะเปิดประทุนได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนลำนี้นะคะ เมื่อกี้จาก วี สามสิบเก้า นะคะ เรามาที่ลำนี้คือเป็น Fly Bridge นั่นเองค่ะ
อืมลำนี้ก็ ใหญ่ขึ้น
Fly Bridge ก็คือใหญ่ขึ้นแต่จะมีชั้นดาดฟ้า
อ๋อค่ะ
เหมาะสำหรับเวลาที่กัปตันเนี่ยสามารถ control จากข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกัน และข้างบนนี่ก็สามารถ Enjoy ทิวทัศน์และบรรยากาศนะคะลำนี้ก็จะเป็น
อืม
Fly Bridge รุ่น ห้าสิบหก ก็คือใหญ่ ห้าสิบหก ฟุตนั่นเอง
ค่ะแล้วก็
ข้างในก็จะมี สาม ห้องนอนนะคะ
อืมค่ะ
มี ห้องนั่งเล่นนะคะ มี pantry มีครัว แล้วก็มีห้องให้ลูกเรือข้างล่างด้วย
โอ้ยอย่างนี้สามารถจะออกทริปไปแล้วก็ค้างคืนได้เลย
ค่ะ เป็น overnight trip ได้ก็เหมาะสำหรับเวลาไปกันเป็น Family หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนลำสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นลำใหญ่ที่สุดที่เรามาโชว์ในงานครั้งนี้นะคะ อันนี้เป็น
สวยงามมากนะคะอันนี้ดีไซน์
Princess หกสิบ ก็คือ หกสิบ ฟุตนั่นเอง เป็นรุ่น Fly Bridge นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือจะมีสี่ห้องนอน ก็จะมีตั้งแต่ห้อง วี ไอ พี Bedroom นะคะ Master Bedroom
อื ม
ห้องสำหรับเด็กด้วย แล้วก็มีห้องสำหรับลูกเรือก็คือครูเนี่ยจะอยู่ข้างล่างได้
ค่ะ
สอง คน
อ๋อก็ครอบครัวไปได้เลย
ห้องครัว pantry ก็จะใหญ่ค่ะสั่งลำเนี้ยหกสิบ ฟุตเราสามารถไปได้กระทั่งถึงมาลดีฟ สิงคโปร์ มาเลเซียอะไรก็ตาม
อ๋อก็คือเดินทางไกลๆได้เลย
ค่ะ ก็คือ enjoy yachting lifestyle ค่ะ
ค่ะ
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. I can't seem to control it, no.
เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ใหม่ Isuzu Mu X
The way you make
ค่ะคุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะ เรื่องกิจกรรมอันน่าสนใจของงานในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบนอกเหนือจากที่เราที่เราเดินผ่านมาเนี่ยเราเห็น
มีกิจกรรมมากมายและนอกจากเรือก็ยังมีสิ่งอื่นๆอีกด้วยค่ะ
เยอะแยะเลยทั้งกิจ กิจกรรมทางน้ำมีรถซุปเปอร์คาร์อยากให้เล่าให้เราฟังหน่อย
ค่ะ ก็จะมีรถปีนี้นะคะก็จะมีรถแบรนด์หรูซูเปอร์คาร์หลายแบรนด์นะคะ อย่างเช่น Rolls Royce นะคะ Bentley Ducati อันนั้นอันนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ superbike ใช่ไหมคะ big bike แล้วก็มี Porsche มี
Aston Martin ค่ะ
Aston Martin นะคะคุณเล็กอาจจะเดินพี่เดินเฉียวเฉียวดูไปบ้างแล้ว
ค่ะ แอบชื่นชมโดยส่วนตัวเหมือนเจมส์บอนด์เลยค่ะ
ชื่นชม
<laughs> อย่าลืมนะคะอาจจะไปแวะช่วยจองสักคันนึง
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ยังมีนอกจากซุปเปอร์คาร์แล้วก็จะมีพวกของเล่น
ค่ะ
สำหรับ yacht toys ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
กิจกรรมทางน้ำ
ใช่ค่ะข้าที่จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
flying board ใช่ไหมคะเห็นเคยเห็นคุณเล็กเคยไปออกรายการอะไร
ค่ะ ค่ะทางรายการ
ใช่
ด้วยใช่
เราเคย
ทางรายการ
ไหมคะ
ได้มีไป
ใช่เราก็เคยไปลอง
ค่ะ
ค่ะ
flyboard กัน
ค่ะ
ค่ะ
สนุกสนาน
มี flyboard แล้วก็มี sea breacher
ค่ะเรือฉลามค่ะ
ก็เรียกความตื่นเต้นได้ดีมากเลยนะคะตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโชว์ด้วยนะคะถ้าเผื่อคุณเล็กคุณขิมอยู่ก็เรียนเชิญ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็
ค่ะ
เยี่ยมชมด้วย
จะต้องไปดูด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการแข่งขัน ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะลืมไปจะมีแข่งขันตกปลานะคะเป็นการแข่งขันตกปลานานาชาติเป็นครั้งแรกที่จัดที่นี่นะคะ
ค่ะ
อืม
จัดโดยสมาคมผู้ค้าและก็ผู้ประกอบการเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้วตกในน่านน้ำพัทยานี้เลย
ค่ะ เขาออกไปข้างนอกนะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
เขาจะต้องมีเรือตกปลาตามกฎกติกาเนี่ยต้องมีเรือตกปลามาแล้วก็ออกไปตกข้างนอกใช้เวลาสองวันวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันตัดสินค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมเยอะแยะมากมายน่าสนุกมากๆนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้ทั้งหมดกี่วันคะ งานในปีนี้
ปีนี้มีงาน สี่ วันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มี สี่ วันก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกา แต่มีอยู่นิดนึงค่ะกิจกรรมอันนึงพอดีเอ่อเห็นทางเมื่อกี้ที่พูดก็เลยนึกได้ว่าที่เมื่อวานนี้เราจะมีสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
Boat and Yacht Conference Thailand Conference นะคะเป็นครั้งแรกที่จัดเอ่อแต่ว่าจะเป็นคนที่จัดคือบริษัท Albatros เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ออกแบบเรือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามที่จะโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องเออพลังงานแสงอาทิตย์ก็ใน
ค่ะ
topic ของ Green Boating
อืม
ค่ะ
คือเพื่อให้ผู้ที่สร้างเรือก็ตาม หรือผู้ที่ใช้เรือก็ตามรณรงค์ช่วยให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับรักสิ่งแวดล้อม
ประหยัดพลังงาน
ค่ะ
ด้วย
Go Green เป็น Eco Green นั่นเอง
ค่ะ
ค่ะว่าทำยังไงว่าคนที่เล่นเรือเนี่ยก็มีส่วนที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้กับโลกได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสัมมนาที่น่า
น่าสนใจ
เป็น topic ที่น่า
สนใจ
มากๆค่ะ
สนใจและน่าติดตามกันต่อไปนะคะอืม
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วทาง Ocean Marina เองเนี่ยนอกจากกิจกรรมนี้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะของทุกๆปีแล้วยังมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ
ค่ะเรามีกิจกรรมประจำปีนะคะ ก็ในเดือนพฤษภาของทุกปีเหมือนกัน เราก็จะมีจัดเรียกว่า Top of the Gulf Regatta นะคะ เป็นการจัดแข่งเรือใบระดับนานาชาติ ที่มีจำนวนเรือเข้าร่วมแข่งมากที่สุด
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ คุณเล็กเคยมาร่วมชมบ้างไหมคะ
เคยมาร่วมชมค่ะ แต่ว่างาน Top of the Gulf เนี่ยยังไม่เคยไป เพราะว่าในวงการเรือใบแล้วก็จะมีภูเก็ตคิงคัพ Regatta
อ๋อค่ะ
แต่ทราบมาว่าในงานนี้จะมีเรือหลายชนิด
ใช่ค่ะ
มากที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีทั้งเรือเล็ก มีทั้งเรือสำหรับพวกเด็กที่มาแข่งด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งค่ะ
เลเซอร์ออ t ติมิสใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ คุณเล็กก็จะรู้เรื่องเรือดีเหมือนกัน เพราะอยู่ในธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะไม่ทราบว่าจะจัดช่วงไหนของปีคะ
ค่ะ การแข่งขัน Top of the Gulf Regatta นะคะ ก็จะปกติแล้วในทุกปีจะจัดเดือนพฤษภาคม เพราะว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับมีถ้วยพระราชทาน Pratu Coronation Cup นะคะก็เลยจะจัดในช่วงต้นเดือนค่ะ
ค่ะก็น่าติดตามดูกันนะคะ
ใช่แล้วก็ถือเป็นถ้วยเกียรติยศนะคะเพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว สุดท้ายแล้วค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในตอนนี้นะคะอยากจะติดตามข่าวสารแล้วก็อัปเดตหรือว่าทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างคะ
Activity ของ Ocean Marina เองค่ะ
ค่ะ ถ้าใน Activity ของ Ocean Marina เองนะคะ ก็จะเป็นไปดูที่เว็บไซต์ของ ocean marina yacht club dot com ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นงานแข่งเรือนี้ Ocean Marina Pattaya Boat Show dot com ค่ะ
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 หรือใน Facebook ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็เอ่อ Facebook slash นะคะ Ocean Marina Boat Show นะคะ หรือว่า
ค่ะ
Top of the Gulf Regatta นี่ก็ตรงตรงตัวเลยค่ะ ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท top of the gulf regatta dot com
ค่ะก็ติดตามดูกันได้นะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนช่วง Focus On ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
งาน ยี่สิบ ปีเพื่อพึ่งพาเพื่อผู้ประสบอุทกภัย สิบเก้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ พระตำหนักวังสวนกุหลาบ ผลิตภัณฑ์ร้านค้าส่วนพระองค์ ตลาดน้ำในวัง อาหารชวนชิม สินค้าเกษตรอินทรีย์ ออร์แกนิกไรซ์เบอร์รี่ นวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ของขวัญของฝาก เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ กิจกรรมสาระและบันเทิง ยี่สิบ ปีเพื่อนพึ่งพาเพื่อผู้ประสบอุทกภัย จัดโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย
ทราบกันหรือไม่คะว่าการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะเป็นการป้องกันและดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี เราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าแวดวงสังคมมีอะไรมาอัปเดตในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย Isuzu Mu X
เรียกได้ว่าเป็นงานวิวาห์ยักษ์ใหญ่ส่งท้ายปีเลยทีเดียวสำหรับบีทิพาพรเจียรวนนท์ลูกสาวคนเล็กของเจ้าสัวซีพีธนินและคุณหญิงเทวีเจียรวนนท์มหาเศรษฐีระดับต้นๆของเมืองไทยที่เกี่ยวก้อยเจ้าบ่าวสุดหล่อแตน ดรชวันวัฒน์อริยวรารมณ์เจ้าของการ์ตูนแอนิเมชันเชลดอน โดยงานนี้ถือฤกษ์งามยามดีของเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดพิธีรดน้ำสังสมรสอย่างอลังการ ณ คฤหาสน์สุดหรูของครอบครัวเจียรวนนท์ย่านบางนา โดยถือเคล็ดขบวนขันหมากด้วยเลขมงคล สี่ และ สิบหก เป็นหลัก ก่อนจะเปิดห้องคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น ยี่สิบสอง โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ ควงคู่กันฉลองวิวาห์อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับเกียรติจากพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมภริยา รองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชา เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ แขกสำคัญอาทิ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ศาสตราจารย์พรเพชรวิชิตชนชัย ประธานสนช ภายในงานล้นหลามไปด้วยกองทัพแขกผู้มีเกียรติกว่า สี่พัน คน ต้องผ่านการตรวจตราด้วยระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ตั้งแต่ชั้น ยี่สิบสาม ก่อนเข้าสู่บรรยากาศภายในห้องจัดเลี้ยง ซึ่งงานนี้เจ้าบ่าวได้เนรมิตให้เป็นปราสาทสุดงดงามใต้ท้องทะเลของเจ้าชายกับเจ้าหญิง ราวกับอยู่ในเทพนิยาย ก่อนจะได้ชมพรีเซนเทชันที่เล่าเรื่องราวความรักของคู่บ่าวสาว เป็นการ์ตูนแอนิเมชันน่ารักน่ารัก งานนี้เจ้าสาวสวมใส่กระโปรงที่ใช้ผ้าถึง สองร้อยสามสิบ เมตร หนักถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด เมื่อวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นฤมลล้อมทอง กรรมการผู้จัดการโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง จัดงานเฉลิมพระเกียรติ โดยช่วงเช้าจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ยี่สิบเก้า รูป ณ บริเวณด้านหน้าศาลาเฉลิมกรุง โดยมีศิลปินแห่งชาติ เศรษฐาศิรัชฉายา พิสมัยวิไลศักดิ์ คุณหญิงจันทนีธนรักษ์ ผุสดีวงศ์กำแหง พรพิชิตพัฒนถาบุตร วิรัตอยู่ถาวร สันทัศน์ตันทนัน นีรนุชปัทมสูตรเป็นต้น และประชาชนมากมายมาร่วมตักบาตรบริเวณด้านหน้าศาลาเฉลิมกรุง ช่วงบ่ายจัดการแสดงเฉลิมพระเกียรติ ละครซ้อนหนังณโรงมหรสพหลวง โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะ มาร่วมเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่นักแสดง ผู้มาร่วมงานแต่งกายชุดไทยสมัยรัชกาลที่ เจ็ด สวยงามแบบไทย เปิดการแสดงด้วยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในล้นเกล้ารัชกาลที่ เจ็ด โหมโรงคลื่นกระทบฝั่งมาบรรเลงสังคีตประยุกต์ โดยวงเฉลิมราช ควบคุมโดยอาจารย์วิรัตอยู่ถาวร และวงโรหิตาจนควบคุมโดยอาจารย์สุรพงษ์โรหิตาจน ต่อด้วยสองนักแสดง บุญทองหานจางสิทธิ์หรือตีก่อนบ่าย และรัชพลแย้มแสงหรือมิวสิก เอ เอฟ ร้อยเรียงเรื่องราวโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ของขวัญพระราชทานจากล้นเกล้ารัชกาลที่ เจ็ด พาเข้าชมละครสั้นซ้อนหนังจากหนังดังในอดีต แปด เรื่อง เริ่มจากพันท้ายนรสิงห์ ธรณีกันแสง บางระจัน จุลาตรีคูณ แม่นาคพระโขนง แผลเก่า เงินเงินเงินเป็นต้น ฟังเพลงสนุกท่าเต้นเก๋ไก๋แต่งตัวโก้เก๋ จากนักร้องชนะเลิศจากเวทีศาลาเฉลิมกรุง สืบสานตำนานเพลง สัมผัสกลิ่นอายของการแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุง ในลีลาน่ารักของหนุมานตอนเด็ก และฟังเพลงจากสาวซ่า เมาส์สุดาชื่นบาน มาพร้อมทีมเต้นมันๆในเพลง Rock Around the Clock ก่อนจบงานด้วยการอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ราตรีประดับดาว ขับร้องโดยนฤพลดุริยพันธ์ และการแสดงนาฏศิลป์วิจิตรงดงาม จากนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุง เป็นการปิดฉากอย่างสวยงาม สร้างความสุขความประทับใจให้กับผู้ชม สมฐานะโรงมหรสพหลวงพระราชทานของล้นเกล้ารัชกาลที่ เจ็ด โดยประธานการแสดงได้ขึ้นมอบช่อดอกไม้ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจ ให้แก่คณะนักแสดงในโอกาสสำคัญนี้ด้วย ดวงมาศิลปะอาชา อดีตอธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง และประธานผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคหนึ่ง ผู้สร้างคุณูปการให้กับวงการตุลาการและศาลยุติธรรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้พิพากษาโดยไม่หวั่นเกรงอิทธิพลมืด ช่วยเหลือและประสานความร่วมมือเกี่ยวกับเด็กเยาวชนและสตรี ได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติให้เป็นสตรีดีเด่นแห่งชาติ และผู้อุทิศตนเสียสละเพื่อเด็กและเยาวชน เป็นพลังสำคัญของครอบครัวจนได้รับรางวัลครอบครัวประชาธิปไตยตัวอย่าง ช่วยให้เด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและกลับตนเป็นคนดี เป็นที่รักของญาติสนิทมิตรสหาย และผู้ร่วมงานมากมาย เป็นผู้ให้และแบบอย่างที่น่ายกย่อง เธอผู้นี้คือผู้หญิงเก่งหัวใจแกร่ง ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ดวงมาศิลปะอาชาเปิดบ้านริมน้ำที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี เมื่อค่ำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จัดงานฉลองครบรอบวันเกิดอย่างมีความสุข ท่ามกลางความอบอุ่นของญาติมิตร และเพื่อนพ้องในแวดวงตุลาการและผู้พิพากษาสมทบจากศาลต่างๆ มาร่วมงานอย่างคึกคัก ทุกคนแต่งกายในโทนสีฟ้าสีสันสดใส เข้ากับบรรยากาศชายทะเล โดยเฉพาะคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมใจกันตัดชุดในผ้าพับเดียวกันทีมสีฟ้าดูน่ารักสดใสไปทั้งกลุ่ม เป็นที่ชื่นชอบและสุขใจยิ่งให้กับเจ้าของวันเกิด พร้อมนำทั้งการแสดง การร้องเพลงโชว์น้ำเสียงกันอย่างเต็มที่ จัดเลี้ยงฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี เจ้าของเรือด่วนเจ้าพระยา สุภาพันธ์พิชัยรณรงค์สงคราม โดยมีลูกสาวคนสวย ณัฐปรีพิชัยรณรงค์สงครามและหลานๆ ช่วยกันจัดงานเลี้ยงอย่างอบอุ่น ท่ามกลางเพื่อนๆอันเป็นที่รัก ไม่ว่าจะเป็นป้าใหญ่ภัทราอมเรศศิลาอ่อน ดาริกาและศาสตราจารย์นายแพทย์เหลือพรปุณกัน หม่อมหลวงวิสุมิตราปราโมทคุณหญิงพอบทิพย์และพลตำรวจโทประกาศสาตมาน คุณหญิงชดาวัฒนสิริธรรม หม่อมบงกฎปริยายุคน และเพื่อนๆกลุ่มสวปอมสสี่ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งณ ราชสุภัทราริเวอร์เฮาส์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยบรรยากาศแบบไทยๆ เจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาตัวโต กระเพาะปลา ซูชิ ไก่งวงและหอยนางรม เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์อัญเชิญดอกไม้พระราชทานให้กับสุภาพันธ์พิชัยรณรงค์สงคราม เจ้าของวันเกิด สร้างความปลาบปลื้มแก่ครอบครัวพิชัยรณรงค์สงครามอย่างหาที่สุดมิได้
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทุกเรื่องราวสุดแสนพิเศษ เคล็ดลับสุขภาพดี และเรื่องราวในแวดวงสังคมที่จะมาอัปเดตชีวิตให้ทันสมัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ